สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ กับบรรยากาศที่ ยังไงไม่ทราบมั้งครับวันนี้อากาศแบบ ฟ้ายังไม่เปิดเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ไม่ใช่6 โมงเช้านะครับนี่มันจะเข้าสู่6 โมงเย็นแล้วนะครับนี่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวกลับมาด้วยกัน ก็พยายามดูบรรยากาศดูครับผม แต่ดูไปดูมาเหมือนมีคนมาเล่นก่อนเราครับพี่น้องครับ เห็นเครืออีทกครับพี่น้องครับอยู่ตรงนี้อาจารย์ยันพิสูจน์ดมดูตั้งหลายรอบนะครับว่า ใบที่ผ่านมานี่ มันกี่วันแล้วนะครับนี่พิสูจน์กันอยู่ครับเมื่อกี้นี่ เพราะว่ามาครั้งก่อนพวกเราใช้ใบมะขาม นะครับมาที่บ่อที่นิสิตกับอาจารย์แหลมนะครับหมาน นะ เอายังไงเนาะนี่ กำลังติวนะครับกำลังติวลูกน้องใหม่ ว่ายังไง ผีภูนะครับ ว่า แก้วนกใหม่มานะครับไม่แต่ว่าขันก่อนนกต่อตลอดนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงกี่โมงแล้วเนี่ยอาจารย์
คือว่า
ฮะ
3-4 โมงแล้วครับอาจารย์
<laughs> โอ้10 โมงครับอาจารย์ 10 โมง 14ครับยังไม่ได้ขึ้นนกเลยเพราะว่า
โอ้นะ เที่ยงพอดี
<laughs> อาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าเทรนมากสิ ฮะ
วนเลย
เอามาสองเลยวันนี้นะ
โอ้
โอ้ย นะครับมาพี่น้องครับ กินข้าวเช้าเที่ยง
ครับ
ครับเช้าเที่ยงเนาะ
ครับ
ใส่กันเลย
ใส่กัน เดี๋ยวเลย
<laughs> เป็นไงกี่วันแล้วอาจารย์ใบเมื่อกี้นี่เคยทกเนี่ย
จะว่า3-4 วันอยู่ว่าอาจารย์
เดี๋ยว <laughs> เพราะว่าที่ถิ่นก่อนเราแล้วนะครับเหลือนกตัวเมียไปให้นกอาจารย์แหลมนะครับเนาะ
งวดก้อน ก็เอาไป3แล้วเนาะ
ครั้งที่แล้ว3
ครับ
อาจารย์แหลม1นิสิต 2นะครับนิสิตนี่ถ้ามานี่รูปปากอีกเหมือนเดิม
ครับ ผู้จักมองเลย
ผมรูปบ้างได้ไหมนี่
<laughs> รูปตัว
แต่ว่ายังไม่ได้ไว้หนวดนะครับ
ลูกได้กับว่าขัง
ฮะ
ลูกได้กับว่าขัง
รูปได้ก็ไม่ขลัง
บอกว่า
โอ
เฮ้ยสิ้ว่าลิขสิทธิ์เนาะ
อ๋อมันมีลิขสิทธิ์
เนี่ยลิขสิทธิ์ทับกันบ่ได้ตัว
โอ้ ลิขสิทธิ์ขวดขาวฝาชมพูใช่ไหม <laughs> ที่พ่อบัตรเอา สระผมเหมือนใช่ไหม <laughs> ครับผมเอาโอเคครับมารับประทานอาหารครับ ไก่อีกแล้วครับวันนี้อาจารย์ยัน สายไก่นะครับผมไม่ใช่โรคเก้านะครับเป็นกินแล้วเป็น9โรคนะครับ <laughs> โอเคครับขอรับญาติรับประทานอาหารก่อนครับพี่น้องครับ ครับก็โอ้โหนกตัวนี้ครับพี่น้องครับ สุดๆครับ เป็นนกเรียกแล้วคูเรียกแล้วคูครับ นกหนุนคูครับพี่น้องครับ สุดๆเลยตัวนี้มีอ่างครับทีเด็ดครับ มีอ่างเกือบทุกยกอะครับแต่ว่ายกละคำครับพี่น้องครับ ยกละคำเป็นถือว่าเป็นนกอ่างต้น นะครับบ้านผมจะเรียกว่านกอ่างต้นครับก็คือ มันจะติดเฉพาะคำเดียวเท่านั้นคือคำแรก นะผมจะเรียกว่าอ่างต้นครับพี่น้องครับ ถือว่าโอเคครับอ่างพ่อครับนกตัวนี้ คาร่มนี่ก็โอเคครับเท่านี้แหละ มันก็มีประมาณนี้แหละครับนกเข้ากันเนาะ นกมันแบบว่ามันเข้ากันแล้วมันเล่นกันแบบ ประชิดนะครับมันก็ไม่ได้อยู่นอกต้นถ้าอยู่นอกต้นอาจจะมีคารม นั่นแต่ว่านกมันเป็นถือว่าเป็นนก ถือว่าเกือบจะบอกว่าเป็นนกเรียกคำคูคำก็ได้ครับนกตัวนี้ นะผมว่ามันโอเคเลยครับนกตัวนี้นี่แหละอยากได้นกแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ อยากได้นกที่เรียก แล้วก็หนุนคูครับ นกนะผมจะเรียกว่านกหนุนเลยนะครับถ้าเต็มๆก็คือนกคูนเรียกนกคูนี่เขาเรียกผมเรียกว่าถ้าเต็มๆก็คือเรียกว่า นกหนุนคูครับแต่เรียกสั้นๆว่านกหนุนจบเลย นะครับนี่นกหนุน โอ้สุดยอดครับเสียงก็โอเคเป็นนกหนึ่งกุก มันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับตอนแรกมันมากินน้ำอยู่บ่อนี้ แล้วมันก็ไปครับไปตีไป แต่ตัวนี้เงียบแล้วครับแต่ผมยังไม่กล้าไปครับเพราะว่า เจ้าน้องก้าวก็ถือว่าเป็นนกใหม่นะครับผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้ว นะครับรอดูเพราะว่าต้นที่ผมใส่คือต้นตะโกใหญ่มากครับพี่น้องครับแต่มันมีต้นเดียวที่เขียว ยังเขียวอยู่นะครับนอกนั้นก็คือ ร่วงหมดแล้วครับบริเวณโซนที่ผมใส่ นะครับแต่ว่าต้นนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ ใส่ฝังละตัวได้เลย <laughs> สุดๆครับผมเนื่องด้วยบังคับช่วงนี้หน้าแล้งแล้วครับพี่น้องครับจะเข้าหน้าแล้งแล้ว นะครับ ใบไม้อะไรร่วงหมดแล้ว นะครับผมก็จะปล่อยไปยาวๆเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอดูครับว่า จะยังไงนะครับ ตัวที่เขาได้ก็เงียบๆอย่างนี้ครับ เงียบๆอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆลงแล้วก็เหยียบครับอันนี้ก็เดี๋ยว รอดูครับจะไม่รีบครับใจเย็นครับ ครับก็ ไปดูนกครับ รอบแรกเงียบไปก็นึกว่า เหยียบครับผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ พอดีมันไปขันโยนนี่ครับอยู่ ตรงต้นกิ่งแห้งนะครับ นกผมรู้เลยว่านกหนึ่งกุก <laughs> ตอนแรกมันเข้ามาไม่รู้ว่านกกี่กุก แล้วเข้ามาอีกรอบนึงครับทีนี้ เฮ้ยนึกว่าเสร็จตั้งแต่รอบแรกแล้ว แต่รอบนี้รู้สึกว่า เงียบนานเหลือเกินครับพี่น้องครับ เงียบเป็น20-30 นาทีผมไม่กล้านะครับไม่กล้าไล่กลัวนกแบบนกใหม่มันเหนื่อย นี่ครับดู ต้นตะโก ผมไม่ถ่ายคลิปเลยครับรอบสองเพราะผมกลัวว่ามันเล่นกันอีกครับ แต่มารอบสองเนี่ยรู้สึกว่าจะคูกันอย่างเดียวคนละ 5-6 ยกครับ แล้วก็เงียบไปเลย แล้วไอ้เจ้าน้องก้าวก็ไม่คูไม่อะไรต่อเลยครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่ายังไง เงียบไปเลย ไม่เห็นดิ้นเลยครับนก เอาเหยียบอยู่ครับพี่น้องครับ เหยียบแล้วครับ โอ้ ครับเห็นตัวแล้วครับ ได้นกอ่างไปเลี้ยงอีกแล้วครับพี่น้องครับ เรียกคำคูคำครับนกตัวนี้ นะ เรียกคำคูคำเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ข้างนอก ข้างในก็มีอย่างหากแต่ว่ามันจะคูดีครับนกตัวนี้ นะ อ่างต้นครับ นกอ่างต้น โอ้โห ดูครับดูต้นผมวางพะเนียดครับ มันมีต้นเดียวเลยครับดู <laughs> บริเวณ มีแต่ต้นแห้งครับไม่มีต้นวางครับ สวยๆก็วางไม่ได้ครับอย่างนี้ นี่ครับ คอนในครับคอนใน โอ้โห เหนียวจริงๆครับ ผมนี่ใส่นกเหยียบยากไม่พอครับ นะต้นมันบังคับให้ นกป่าเหยียบยากครับซึ่งมันต้นใหญ่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์พื้นที่ ตั้งกล้องก่อนนะครับพี่น้องครับ ลก ครับ กัน ครับกว่าจะได้ครับนก ผมนี่แบบ <laughs> ดิ้นแล้วดิ้นอีกหมุนไปหมุนมาอย่างผมอยากได้นกอ่างครับ นกตัวนี้เป็นนก บ่อป่าอ่างเลยนะครับผม ที่เขาอาจารย์ยันนี่ก็เป็นนกอ่างครับ เอาติดอะไรล่ะทีนี้ โอ้ ติดไม้ครับทีนี้ อุ้ย โอ้ยหลุดครับพี่น้องครับ โอ้ยหลุด พะเนียดเปิดครับพี่น้องครับ โอ้ย โอ้โหพี่น้องครับ นกหลุดไปแล้วครับ โอ้ย มันติดตาครับ ผมก็นึกว่ามันจะหลุดครับ มันเกี่ยว โอ้สงสัยจะได้ปีนครับนี่ โอ้โหเราจะปีนยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย โอ้ย ปวดหัวเลยครับแบบนี้ เอาลงไม่ได้แล้วครับ โอ้ยผมไปดึงครับ ไปดึงแล้วพะเนียดมันเปิด โอ้โห จบแล้วครับ สงสัยจะได้ปีนครับ โคตรสูงเลยทีนี้ โอ้ยพี่น้องครับ ปวดหัวเลยครับ เอาลงไม่ได้อีกต่างหากนกก็หลุด หลุดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เสียดายเลยครับพี่น้องครับเกี่ยวกับตาข่ายเนี่ยเกี่ยวอีกแล้ว โอ้โหได้แต่ขนครับทีนี้ จบเลยครับนกอ่าง อวสาน โอ้ย ได้ตัวแล้วครับแต่ไม่ได้ โอ้ย ติดครับ โอ้ ปวดหัวเลยครับพี่น้องครับ ดูครับ โอ้ ติดตาข่ายครับ โอ้โห ผมท้อเลยครับวันนี้ ได้ของดีแล้วครับแต่ไม่ได้เลี้ยงครับ เนี่ยครับ โอ้ดูครับสนับปีก สวยมากเลยครับ โอ้ มันอย่างเงี้ยครับพี่น้องคือมันจะมี กิ่งหรือเป็นตาของกิ่งไม้นะครับ ผมดึงครับทีนี้ผมก็นึกว่ามันจะ คือมันอยู่ข้างล่างไงครับ ผมก็นึกว่านั่นแล้วทีนี้ มันเหมือนมันติดข้างบนอย่างเงี้ยครับนกนี่ มันเลยบินออกเลยครับนก ดูครับเลือดติดพะเนียด โอ้ จบแล้วครับนกอ่าง เรียกคำคูคำ โอ้ยอมเลยครับ เอาวันนี้ก่อนครับพี่น้องครับครับก็ ได้เวลาครับ นกลงแล้วพี่น้องครับ โอ้โหเข้าอีกอยู่นะครับ แต่ผมไม่กล้าติดไมค์ครับเพราะว่า กลัวมันตื่นนะครับกลัวตื่นไมค์ นะครับเข้าอยู่ครับนก หลิวห้อยโอ้โหนกป่านี้มีแต่นกคูอ่างพี่น้องครับ นะ อย่างเช่นตัวหลิวห้อยเมื่อกี้ก็อ่างหนึ่งคำเหมือนกันครับ โอ้โหถือว่าเป็นนกป่าคูอ่างได้เลยครับนี่ ฮะ ต้นไม้ก็รู้สึกว่าจะหาที่ใส่ยางจริงครับพี่น้องครับ โอ้ ยอมครับยอม ครับมันจับอยู่นะครับอยู่ตรงใกล้ๆครับไม่ยอมลงครับ มันค่ำแล้วด้วย นกมันจะขึ้นภูครับนู่น นะ อากาศก็เริ่มกลับมาเย็นนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ เสียดายครับเสียดาย นก ถ้าตัวนี้เหยียบนะแทนกันได้ครับแทนกันตัวนั้นได้เลย นะครับเอายังไงเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนเดี๋ยวเข้าไป ใกล้ๆแล้วดิ้นครับ สำหรับเจ้าน้องก้าวเนี่ยยังติดดิ้นอยู่ครับเอา นะครับต้นที่วางนก นะครับหาต้นที่แบบมีใบไม้นี่ยากแล้วครับนี่ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะร่วงหล่นหมดแล้วครับนี่พวกนี้ร่วงหมดแล้ว สวยๆหลายต้นนะครับ <laughs> เอาโอเคครับผม เห็นว่าทีมงานหมานคนละแต้มแล้วครับพี่น้องครับอาจารย์ยันก็1แต้มอาจารย์แหลม นกเหยียบตอนไหนไม่ทราบนะครับเจ้าอ่างระยอง นะครับผมเอา ขออนุญาตนกรงครับ ครับก็รวมตัวกันครับพี่น้องครับโอ้วันนี้ต้องยอมแล้วครับ ผมหมานก่อนเพื่อนได้แต่ขนนะครับ ส่วนทีมงานนั้นจานยัน1แต้มครับวันนี้เจ้าช้างนกต่อหลัก ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิม ตัวใหญ่มากเสียงอะไรจานยัน
เสียงกลางครับเสียงกลาง
ฮะ
เสียงกลาง
เป็นนกเสียงกลางโอ้
กุกเสียงกลาง
กี่กุกทีนี้
กุกเดียว
นก1กุก
ครับ
มีอ่างไหมอู้นกบ่อนี้ทำไมมีแต่คูอ่างยัง
ตัวนี้มันมีอ่าง <laughs> ตัวนี้มันมีอ่างตัวอ่างบ่ได้
ฮะ ตัวอ่างไม่ได้เนาะ
ครับผมว่ายังได้ตัวอ่าง
วันนี้อาจารย์ยันได้ยินนกอ่างกี่ตัว
มันยินอยู่2 ตัว
โอ้โหครับ
แต่เขาสร้างว่าสิได้ดวงเสา
ครับผมก็ได้ยิน2ตัวครับที่ได้ยินเนี่ยนะครับตัวเข้าไอ้เจ้าน้องก้าวเมื่อเช้า ที่มันหลุดไปนะครับอาจารย์แหลม ได้ยินอ่างกี่ตัววันนี้
ดินตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งนะ
ฮะ อาจารย์แหลมก็ไม่ธรรมดานะครับ นกตัวไหนครับวันนี้จัดให้
อ่างระยองครับ
เจ้าอ่างระยองนะครับ เสียงอะไรล่ะอาจารย์นี่
เสียงกลาง เสียงกลางรุดบักกันนกตัวหน่อยหนึ่ง
เห็นว่าเหยียบตอนไหนไม่ทราบเลย
บริษัทจะได้ยินแต่ว่านกตัวนกอ่าง มันก็หวัดตัวเลยเนาะ หวัดที่แม่นอยู่หันว่ามันจะหวัดอีก
ครับ ก็คงจะมืดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถึงบ้านเราให้ดูตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับพี่น้องครับตอนนี้ค่ำแล้ว
แต่
นะครับ
ว่ามันแห้งเหรียญเมื่อไรแต่ว่าไล่เบ็ดข้อนี่ว่าเป็นขาล่มแท้นก
ครับ
<laughs> ไล่ข้อนี่ว่าปั่นฉีดไปแล้ว
ครับสำหรับผมนี่ก็ปวดหัวเลยครับวันนี้นะครับเจอกิ่ง ต้นตะโกเข้าไปครับกิ่งต้นตะโกมันเยอะอาจารย์แหลม มันชอบเกี่ยวครับมันชอบติด มันเป็นตาเนาะมันเป็นแท่งขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่น้องครับ
ของไว้
เกี่ยวไว้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ ครับ แต่ว่าต้นนี้สวยมากๆแต่ว่าต้นใหญ่อาจารย์ต้นใหญ่จริงๆนะครับแต่ ก็คงจะได้ยากแล้วครับนกตัวนั้นนะครับ
โอ้ย
นะ
ปีเดียว
ตัวมันนั่น เขาบอกอุบลแล้วมันเอง
ครับ
นกเสียงกลางๆของห้องนะ
ครับ
เต้นหน้าเต้นหลังคู่ใส่กันแล้วเนาะโยกสามมาอุบลแล้วตอดขึ้นบุ๊บมาเลยเนาะ เสียงไหน
โอเคครับวันนี้2แต้มครับ วันนี้อาจารย์แหลมกับอาจารย์ยัน2ได้คนละแต้มครับ2แต้มกับอีก1กลุ่มขนครับพี่น้องครับ <laughs> ผมได้ขนนะครับ1กลุ่มขนนะครับโอ้ยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ครับผมโทรบอกอาจารย์ยันบอกว่าโอ้ตายแล้วอาจารย์ยันรู้สึกว่าน่าจะกดดันแหละตอนนั้นนะ นกต่อด้วยวันนี้
คือมันแท้วะ
สุดท้ายก็ไม่ได้ครับพี่น้องครับนะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่เป็นแบบนี้ครับไม่เคยเอานกลงแล้วมันเกี่ยวอย่างนี้นะครับมันก็ถือว่ามันมีสิทธิ์ที่จะพลาดได้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นครับโอ้ยผมกันรู้แล้ว
ก็เป็นธรรมดา ครับคือนกมันไม่ได้ตกพลาดเลยครับมันติดแล้วนะครับนกมันติดอยู่แล้วผมถ้าเกิดไม่เอาลงก็อยู่งั้นนะทั้งวันนะครับไม่มีหลุด
มันขอพะเนียดครับแนวเขาใส่เสาเนาะ
นะครับ ครับผมดึงลงมันมองไม่เห็นเนี่ยมันสูงด้วยประมาณ7
มันเป็นขึ้นสมัยเก่าเลย
เมตรนะครับ7 เมตรอาจารย์สูงมากนะครับ นะครับอ้าวโอเคครับมืดแล้วครับพี่นะครับก็ไว้ประมาณนี้คงไม่ได้ดูตัวแต่ว่า ตัวใหญ่ทั้งคู่ครับนกเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังแล้วกันก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ นะครับอีกเช่นเคยครับผมพูดอะไรไม่ออกแล้วครับตอนนี้ครับขาอ่อนไปหมดแล้วครับตอนนี้ละทวยครับเสียดายนกอ่างครับไปก่อนครับอาจารย์ยันครับผมสวัสดีครับอาจารย์แหลมผมสวัสดีครับ
ครับไปครับ